สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่อง การใช้กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกของกลุ่มหนึ่ง กับสมาชิกของอีกกลุ่มหนึ่ง ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนครับว่า กราฟมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนจะเรียกว่าอะไร ไปดูกันเลยครับ ส่วนประกอบในกราฟนะครับ ระนาบจำนวนคือการเขียนกราฟโดยใช้เส้นจำนวนสองเส้น เขียนในระนาบเดียวกัน ดังภาพเลยนะครับ แกนนอน แกนนอนคือเส้นจำนวนในแกนนอน หรือเรียกสั้นๆว่าแกน x นะครับ และอีกหนึ่งแกนก็คือแกนตั้ง แกนตั้งก็คือนี้เลยครับ แกนตั้ง และเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกน y นะครับ ต่อไปจุดกำเนิด จุดกำเนิดก็คือจุดที่เส้นจำนวนทั้งสองเส้นมาตัดกันนะครับ นิยมเขียนแทนด้วยจุดศูนย์ศูนย์หรือว่าสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งคือจุด O นะครับ นอกจากส่วนประกอบของกราฟดังกล่าวแล้วนะครับ เราจะสามารถแบ่งกราฟออกเป็น สี่ ส่วน หรือเรียกว่าจตุภาคทั้ง สี่ ของกราฟนะครับ จตุภาคที่หนึ่งนะครับ จะอยู่มุมบนขวานะครับ อยู่มุมบนขวาในส่วนของกราฟ และคุณสมบัติของเขาก็คือ ระยะแกน x และแกน y เนี่ยจะเป็นบวกทั้งคู่นะครับ ระยะแกน x และแกน y จะเป็นบวกทั้งคู่ จตุภาคที่สองก็คือ อยู่ทางด้านมุมบนซ้ายนะครับ มุมบนซ้าย จตุภาคที่หนึ่งอยู่มุมบนขวา เราจะนับทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา จตุภาคที่สองก็คืออยู่มุมบนซ้ายนะครับ อยู่มุมบนซ้าย จตุภาคที่สอง ระยะตามแกน x นะครับ แกน x จะเป็นลบ ส่วนแกน y จะเป็นบวกนะครับ แกน x เป็นลบ แกน y จะเป็นบวกนั่นเองนะครับ ลำดับต่อมาจตุภาคที่สาม สำหรับจตุภาคที่สามนะครับ จะมีระยะตามแกน x เป็นลบ และระยะตามแกน y ก็เป็นลบเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นลบทั้งคู่นั่นเอง จตุภาคสุดท้ายคือจตุภาคที่สี่ มุมจตุภาคที่อยู่ในส่วนของด้านล่างขวานะครับ ด้านล่างขวาจะมีระยะตามแกน x เป็นบวก ส่วนระยะตามแกน y นั้นจะเป็นลบนั่นเองนะครับ มาทวนกันอีกทีนะครับ จตุภาคที่หนึ่ง แกน x และแกน y จะเป็นบวกทั้งคู่นะครับ ส่วนจตุภาคที่สอง แกน x เป็นลบ ส่วนแกน y จะเป็นบวกนะครับ จตุภาคที่สาม แกน x เป็นลบ และแกน y ก็เป็นลบ หรือว่าเป็นลบทั้งคู่นะครับ จตุภาคที่สี่ มีแกน x เป็นบวก ส่วนแกน y จะเป็นลบนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูตัวอย่าง เมื่อเรากำหนดให้จุด P เป็นจุดบนระนาบจำนวนที่แสดงคู่อันดับ x y นะครับ ซึ่งเขียนแทนด้วย pxy นะครับ จะเรียกจุด P ว่ามีพิกัด x y นะครับ จะเรียกจุด P ว่ามีพิกัด x y เด็กๆมาดูตัวอย่างนะครับ จงบอกพิกัดของจุดต่อไปนี้ ถ้าครูกำหนดจุด P ไว้บนกราฟนะครับ มาลองหาพิกัดของ P กันดูนะครับ ถ้าเรานับเริ่มจากจุดศูนย์นะครับ ไปด้านขวามือสองหน่วย และนับจากจุดนั้นขึ้นไปด้านบนอีกสี่หน่วยนะครับ ก็จะเจอกับจุด P พอดี ซึ่งแสดงว่าจุด P ของเราก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ากำหนดให้จุด P เป็นจุดบนระนาบจำนวนที่แสดงคู่อันดับ สอง สี่ ซึ่งเขียนแทนด้วย P สอง สี่ นั่นคือเราเรียกจุด P ว่ามีพิกัด สอง สี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรานับจากจุดศูนย์นะครับ ไปด้านซ้ายมือสามหน่วย และนับจากจุดนั้นลงไปด้านล่างสองหน่วยนะครับ ก็จะเจอกับจุด M ซึ่งนั่นคือถ้าเรากำหนดให้จุด M เป็นจุดบนระนาบนะครับจำนวนที่แสดงคู่อันดับลบสามลบสองซึ่งเขียนแทนด้วย m ลบสามลบสองจะเรียกจุด M นั้นว่ามีพิกัดลบสามลบสองนั่นเองนะครับ ไม่งงใช่ไหมครับ ตัวอย่างถัดไปเลย จะได้เข้าใจมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างต่อไป จงบอกพิกัดของจุดบนกราฟต่อไปนี้นะครับครูมีจุด T และจุด R มาให้ มาดูที่จุด T ก่อนเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรานับจากจุดศูนย์ไปด้านซ้ายมือสามหน่วย และนับจากจุดนั้นและนับจากจุดลงด้านล่างอีกสามหน่วย ซึ่งเราจะได้ตำแหน่งแทนคู่อันดับลบสามลบสามซึ่งเป็นตำแหน่งของจุด T นั่นเอง ดังนั้นจุด T ของเราก็เลยมีพิกัดที่ลบสามลบสามนั่นเองนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าจุด T อยู่ตำแหน่งของจตุภาคที่เท่าไหร่อ่าจตุภาคที่สามนั่นเองลบสามและลบสามเป็นลบทั้งคู่ แสดงว่า x กับ y เป็นลบอยู่ในจตุภาคที่สามนั่นเองนะครับ ข้อนี้ไม่งงนะ โอเคไหมครับ ไม่งงนะ ต่อมามาช่วยครูหาพิกัดของจุด R บ้าง จุด R เมื่อเราพิจารณานะครับ นับจากจุดศูนย์ไปด้านขวามือหนึ่งหน่วย เสร็จแล้วนับขึ้นด้านบนไปอีกสี่หน่วยนะครับ นับขึ้นด้านบนไปอีกสี่หน่วย เราก็จะเจอกับตำแหน่งที่มีคู่อันดับ หนึ่ง สี่ นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งของจุด R นั่นเอง แสดงว่าจุด R ของเราก็มีพิกัดอยู่ที่ หนึ่ง สี่ นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่งงใช่ไหมครับ จุด R ของเราก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สี่ นั่นเอง และจุด R ของเราเนี่ยอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ครับ เด็กๆจำได้ไหมครับ อ่า จตุภาคแรกเลยคือจตุภาคที่หนึ่ง x เป็นบวกและก็ y เป็นบวกนั่นเอง หนึ่ง ก็เป็นบวกและ สี่ ก็เป็นบวก ดังนั้นข้อนี้อยู่ในจตุภาคที่หนึ่ง ต่อไปเด็กๆมาดูความรู้เพิ่มเติมนะครับ ความรู้เพิ่มเติมในในที่นี้ก็คือการเท่ากันของคู่อันดับนั่นเอง ถ้าเราแทนคู่อันดับ เอ บี และ ซี ดี เป็นคู่อันดับใดๆนะครับ คู่อันดับ เอ บี จะเท่ากับคู่อันดับ ซี ดี ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C และ B เท่ากับ D นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างด้านล่างนะครับ อันนี้คุณครูจะเอาตัวอย่างที่เป็นคู่อันดับที่ไม่เท่ากันมาให้เด็กๆดูนะครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น มาดูข้อสังเกตนะครับ กราฟของคู่อันดับ สอง สาม และกราฟของคู่อันดับ สาม สอง จะไม่เท่ากัน เพราะอะไรมาดูนะครับ คู่อันดับ สอง สาม ของเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คู่อันดับ สอง สาม เรานับไปด้านขวามือ สอง หน่วย และก็นับขึ้นด้านบนอีก สาม หน่วย คู่อันดับ สอง สาม ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อมามาดูคู่อันดับ สาม สอง บ้าง คู่อันดับ สาม สอง เรานับไปด้านขวามือ สาม หน่วยนะครับ สาม หน่วย เสร็จแล้วนับจากจุดนั้นขึ้นไปด้านบนอีก สอง หน่วย ดังนั้นเราจะได้คู่อันดับ สาม สอง อยู่ที่จุดนี้นั่นเอง นักเรียนสังเกตไหมครับว่าจุดคู่อันดับทั้งสองเนี่ยจะไม่ได้อยู่จุดเดียวกัน นั่นแสดงว่าคู่อันดับทั้งสองคู่นี้ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องนี้แล้ว พอจะเข้าใจหรือเปล่าครับ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเสร็จแล้ว คุณครูได้เตรียมใบงานไว้ให้เด็กๆได้ทดลองทำเพื่อเป็นการทบทวน อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแล้วทำส่งคุณครูด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเนื้อหาวิดีโอคลิปถัดไป สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวก่อน สวัสดีครับ